Squad Channel วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆ มาบอกนะครับสำหรับในงานของ SQUAD Service Center ที่ร้านเรานั่นเองนะฮะสำหรับรถที่เป็นเกียร์ออโต้ เอ ที เอ ที เอฟ หรือว่าเป็น ซี วี ที เอฟ ก็ตามนะครับ เราจะเริ่มต้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท flushing เกียร์ สอง แกลลอนนะครับ น้ำมันจะเป็นน้ำมันโมตุลนะฮะแล้วก็รวมถึงกรองเกียร์ตัวนอกด้วยให้ หนึ่ง ตัวในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับแจ๊สฟีด บีโมบิลิโอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เข้ามา flushing กับเราได้เลยนะครับ ในราคาที่ สี่พันห้าร้อย บาท ยินดีรับบัตรเครดิตด้วย แต่ถ้าเกิดว่ารถ Civic เอฟ ซี เอฟ เค นะครับผมผมจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท เปลี่ยนนะ มีนี่เลยมาดูกันนะครับ น้ำมันเกียร์โมตุลนะครับผมกรองตัวในกรองตัวนอก O-ring สามตัว ประเก็นหนึ่งแผ่น นี่นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการ flushing เครื่อง flushing ของเราอยู่ด้านหลังนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็โปรโมชั่นของเราเด็ดๆโดนๆแบบนี้นะก็เข้ามาใช้บริการที่ร้าน SQUAD Service Center ได้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า ข้อดีของการ flushing เกียร์เนี่ยเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าการ flushing เกียร์สิ่งที่ดีสำหรับ รถของท่านนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเกียร์ของท่านให้ยาวกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เกียร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ที่ศูนย์เนี่ยเขาจะมีอายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆสองเอ้ยทุกๆ สี่หมื่น กิโล แต่ไม่มีการ flushing น้ำมันเกียร์ flushing น้ำมันเกียร์เนี่ยดีต่อการที่เอาน้ำมันเกียร์เก่านะครับเอาน้ำมันเกียร์ใหม่ไปดันน้ำมันเกียร์เก่าพูดผิดน้ำมันเกียร์ใหม่ไปดันน้ำมันเกียร์เก่าในลูก torque ที่ยังวิ่งอยู่ข้างในตัวเกียร์นะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยของเราก็จะมีในการที่ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการทำก็คือจะต้อง สตาร์ทรถใส่เกียร์ทุกเกียร์นะครับ ทุกๆประมาณ สามนาทีห้านาทีนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ดันน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปเพื่อให้ลูก torque ได้หมุนอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เฟืองเกียร์ด้านในได้หมุนอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน พอเวลาที่รถได้ทำการล้อหมุนอยู่จริงๆแล้วเนี่ยก็ ถ่ายตัวเก่าออกนะครับ แล้วเอาตัวใหม่เข้าไปดัน เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกจากข้างในในเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดมากกว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ศูนย์บริการศูนย์บริการจะไม่มีการ flushing เกียร์นะครับผมรถที่เป็นรถใหม่นะครับที่ใช้งานมา สี่หมื่น โล หรือ แปดหมื่น โล หกหมื่น โล แปดหมื่น โล อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำว่า flushing สักหนึ่งครั้งนะครับในรอบก่อนถึง หนึ่งแสน โลนะครับหรือจะ flushing สองครั้งก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถบ้านหรือรถ modify เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะ ในเกียร์ออโต้นะไม่ว่าจะเป็น เอ ที เอฟ หรือ ซี วี ที เอฟ ก็ตามนะครับสามารถทำได้ทุกรุ่นนะครับแต่ในโปรโมชั่นของเราเนี่ย สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยสำหรับรถ City Car ทั้งหมดเลยนะครับผม Civic เอฟ ซี เอ้ยโทษที Civic เอฟ ดี Civic เอฟ บี Boy ก็สามารถเข้ามาได้ Toyota ก็สามารถเข้ามาได้เช่นกันนะครับผมวันนี้เรามีตัวอย่างคือ Civic เอฟ ซี นะครับเครื่องเป็นตัวเทอร์โบนะฮะก็คืออยู่ในเซตที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับโปรโมชั่นนี้ ผมให้ระยะยาวจนถึงสิ้นปีเดือนเอ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เลยนะครับเป็นโปรโมชั่นนี้เลยนะก็อยากให้เพื่อนๆดูแลรักษารถกัน พอสมควรนะก็ค่อยๆดูกันไปรถปีเก่าก็แนะนำว่าให้หมั่นดูแลรักษาเขาหน่อยไม่งั้นเกิดอาการพังขึ้นมาหรือสูญเสียขึ้นมามันจะค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากกว่าเดิมนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราจะทำการ flushing กันเลยละกันนะให้ดูนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ย ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสน กิโลนะแล้วก็ ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์มาก่อนเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายโทษทีไม่เคย flushing เกียร์มาก่อนเลยนะครับ เดิมลูกค้าซื้อรถมือสองคันนี้มาเนี่ยเอามาให้เรา flushing เกียร์เพราะว่าที่ศูนย์ไม่ flush ให้นะครับนี่ให้ดูน้ำมันเกียร์เก่า ที่ใช้แล้วดำมากเห็นไหม ชัดเจนเลยนะค่อนข้างชัดมากๆนะ นี่สีสว่างเลยนะครับ นี่ดำมากเลย ก็การทำงานของการ flushing เกียร์เนี่ยก็คือดันน้ำมันใหม่ เข้าไปเอาน้ำมันเก่าออกนะครับเราจะทำการอย่างนี้แบบเนี้ย สองครั้งถึงสามครั้งนะครับ มาต่อกันนะครับก็รื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของนี่เลยฝั่งนี้ที่เป็นของเก่านะดูได้เลยนะครับว่าเป็นสีดำๆเนี่ยเห็นไหม ข้างในไส้กรองอันนี้กรองตัวในนะอันนี้กรองตัวนอก นะครับ แล้วก็ประเก็นเปรียบเทียบกับของใหม่นะ นี่สีกรอง สะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่แหละของเก่ากับของใหม่นะครับก็เอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า สิ่งสกปรกที่มันไปสะสมอยู่ในนี้มันขนาดไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่างเนี่ยเราก็ได้ทำทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแม่เหล็กนะเอาไว้ดูดพวกสิ่งสกปรกที่เป็นเศษเหล็กนะครับจากในในเกียร์ก็จะดูดดูดแต่ว่าเราได้ทำการล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ เราจะทำการประกอบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมันใหม่เข้าไปฝัดอีกทีนะครับนี่เลย เดี๋ยวเราจะใส่อ่างประเก็นกองตัวในกองตัวนอกแล้วก็โอลิงสองตัวประกอบกลับแล้วครับโอเค ประมาณนี้เลยครับ หลังจากที่ flushing เกียร์ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ พวก เอ บี เอส โชว์พวก Traction Control โชว์ทั้งหลายนะครับ ซึ่งก่อนก่อนที่จะมา flushing ไม่เป็น แต่พอ flushing ปุ๊บแล้วเป็นเนี่ยเป็นเรื่องปกติ แต่พอมันขึ้นเนี่ยมันโชว์เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเครื่อง G พวกเครื่องสแกนทั้งหลายต่างๆนะครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์อย่างของเราเงี้ยเราก็จะมีเครื่องของเราอยู่ว่าโอเครถมีปัญหาอะไรโค้ดอะไรมันเด้งมันโชว์อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะทำการเช็คเบื้องต้นก่อนว่าอ่ามันเป็นเซ็นเซอร์ทั่วไปที่มันขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำการลบโค้ดซะ พอเคลียร์โค้ดเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาขับ ตอนนี้โค้ดก็หายไปแล้วนะอ่าถ้าเกิดว่า รถใครที่ check engine โชว์หรือว่ารายละเอียดอื่นๆที่พวกแบบ Airbag เอ บี เอส โชว์อะไรเงี้ยก็สามารถ เราสามารถตรวจเช็คให้ได้เช่นกันนะครับ ลองเข้าเข้ามาให้เราดูให้ก็ได้นะครับเซนเซอร์ โอ ทู เซนเซอร์ อี จี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีแล้วอ่ะ ตัวมันอาจจะไม่ได้พังนะครับ แต่พอเราได้เช็คเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าสายไฟรถเก่า สมมุติว่ารถเก่าเนี่ยสายไฟเนี่ย มีการ หลุดหรือเปล่า สายไฟสมมุติสามเส้นถอนมาเส้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คให้ได้ว่าสรุปอ่าโอเค เซนเซอร์ตัวนี้มันไม่ได้พังนะ เราก็เช็คจิ้ม มิเตอร์ดูว่า มันทำงานได้ปกติไหม ถ้าเกิดว่าทำงานได้ปกติก็จบไปนะครับผม แล้วก็มาดูในเรื่องของสายไฟแทน ถ้าเกิดว่าเป็นที่ระบบสายไฟจริงๆ ก็แก้ระบบสายไฟก็หายก็แค่นั้นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ลูกค้าท่านใดที่ รถมีปัญหาหรือว่ารู้สึกว่ารถเดินสะดุด หรือเปลี่ยนน้ำมันเบนซินจาก เก้าสิบห้า มาใช้ อี ยี่สิบ แล้วการขับขี่รู้สึกว่ามันผิดปกติอะไรเงี้ย ลองเอาให้เอาเข้ามาให้เราตรวจเช็คดูก็ได้ เรามีทั้งหมดเครื่องทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เครื่องสแกน อันนี้คือเครื่องตัวเล็กสุดนะ เราก็จะมี โปรแกรมของศูนย์ Honda โดยตรงด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องตัวใหญ่ที่สามารถ calibrate อื่นๆได้อีกเช่นกัน พวกลิ้นไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็เอาว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นในส่วนของ Flushing Gear นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท กับน้ำมันโมตุลนะครับ เอ ที เอฟ หรือ ซี วี ที เอฟ ก็ได้นะครับ มี ซี วี ที เอฟ อ่ามันจะเป็นรวมนะ ซี วี ที เอฟ สอง นะครับผมก็คือจะเป็นตัว Civic เอฟ ซี เอฟ เค อย่างเงี้ยแบบเนี้ยที่รถที่ใช้เกียร์ ซี วี ที นะครับผม ราคา สี่พันห้าร้อย บาท น้ำมันเกียร์ สอง แกลลอนนะครับ แล้วก็กรองเกียร์ตัวนอก หนึ่ง ตัวนะครับ ก็งาน บริการเปลี่ยนถ่ายฟรีนะครับผมก็จะอยู่ในงบเท่านี้แหละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หรือถ้าเกิดว่าจะเป็นรถ Civic เอฟ ซี เอฟ เค เนี่ยโปรโมชั่นก็อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท ตามรายละเอียดที่เราให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเมื่อสักครู่นะครับ ว่ามีเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ สำหรับรถตู้เอาผาดต่างๆนะครับเราก็สามารถทำได้เช่นกันก็เอาเข้ามาเปลี่ยน flushing น้ำมันเกียร์ได้เช่นกันแต่ของเอาผาดจะค่อนข้างราคาสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับเพราะว่าเอาผาดต้องใช้น้ำมันเกียร์ค่อนข้างที่จะต้องเยอะกว่าแล้วก็ทำการ flushing นานกว่านะครับเกียร์รถกระบะสามารถทำได้เช่นกันนะครับรถกระบะที่เป็น ระบบ ระบบเกียร์ออโต้พูดผิดนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะก็เผื่อว่าลูกค้ามีรถยนต์ที่บ้านรถบ้านคุณพ่อคุณแม่ใช้หรือครอบครัวใช้เนี่ยก็เอาเข้ามาให้เราดูแลบริการได้เช่นกันนะครับบริการอื่นๆต่างๆเช่นระบบแอร์ล้างแอร์เอ่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง coolant ช่วงล่างซ่อมเปลี่ยนซ่อมช่วงล่างอะไรแบบนี้ เอ่อเราก็จะมีทำการ ทำใบเสนอราคาให้กับลูกค้าก่อนเสมอนะครับก็เอาเป็นว่าให้ลูกค้าเอ่อเชื่อใจแล้วก็นำรถเข้ามาให้เราตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนได้เราทำใบเสนอราคาให้กับลูกค้าก่อนได้ถ้าเกิดว่าลูกค้า สนใจไว้ใจให้เราดูแลก็ ยินดีรับใช้นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับใครที่อยากจะตรวจเช็คระยะรถต่างๆหรือว่าเอาเข้ามาให้เราซ่อมในส่วนของเอ่องาน Service Center ของที่ Squad นี้นะครับก็เข้ามาได้เลยนะประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมก็ขอ จบและลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับโปรโมชั่นดีๆของ SQUAD Service Center ในเรื่องของ ฟลัชชิ่งเกียร์ <laughs> นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยละกันนะครับหรือบอกต่อๆพรรคพวกเพื่อนๆพี่น้องครอบครัวหลายๆท่านได้เลยนะครับยินดีนะครับยินดีให้ให้บริการแล้วก็ร้านของเราเปิด ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมก็ลองดูเข้าไปในเพจของ SQUAD Service Center ในช่องทางของ Facebook หรือ TikTok หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะครับผมก็เข้าไปชมกันดูว่า ลูกค้าสนใจในรูปแบบไหนนะครับเรามีทั้งในมุมของรถบ้านซ่อมบำรุงรถบ้านนะครับแล้วก็ Modify ของรถยนต์แต่งทั่วไปด้วยเช่นกันอะไหล่แต่งด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อยางโช้คเบรกนะครับหรือว่า อะไหล่แต่งอื่นๆก็ตามนะเอาเป็นว่าฝากไว้แล้วกันเดี๋ยวคุยกันโม้กันยาวไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับมีอะไรก็โทรเข้ามาหรือว่าติด inbox กันเข้ามาแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ